ครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้ทางร้าน Phone Jin to You นะครับ ก็จะมารีวิวตัว Samsung Galaxy เอส ห้า นะครับผม ซี พี ยู เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง สี่ Core นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวกันน้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวข้างในเครื่องกันนะครับ ก็เดี๋ยวตัวกันน้ำก็จะจะรีวิวในท้ายวิดีโอกันนะครับ ว่าตัวนี้สามารถกันน้ำได้หรือเปล่านะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาดูโลโก้กันนะครับ อ่า โลโก้ Samsung นะครับผม ก็เป็นโลโก้ที่ฝังเข้าไปกับข้างในจอเลยนะครับผม ก็เวลาขูดก็ไม่สามารถลอกออกได้นะครับ สามารถติดฟิล์มกันรอยแท้ได้สนิทนะครับผม นี่ครับ ก็ body นะครับ ขนาดหน้าจอ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม เทียบเท่ากับเครื่องศูนย์แท้เลยนะครับ นี่ครับ งานก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นข้างในนะครับ เราจะมาดูกันชัดๆนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นตัว ยางนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็วัสดุได้ค่อนข้างพรีเมียมมากนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุกยางนะครับ จุกยางเอาไว้สำหรับกันน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับ แกะยากจริง นี่ครับผม เห็นไหมครับ มันจะเป็นจุกยางนะครับ ก็เอาไว้สำหรับกันน้ำนะครับผม อ่า สีขาวนะครับ ก็ต่อมานะครับ เราจะมาลองดูสีดำกันบ้างนะครับ สีดำก็โลโก้นะครับผม ทำได้ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับผม นี่ครับ อ่า นี่ครับ body รอบ รอบกันนะครับ นี่ติดฝาไม่ถึงนะครับ ลองกดปุ๊บ อ่า สนิทแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับ จะลองแกะกันให้ดูนะครับผม นี่ครับ อ่า ก็ขนาดหน้าจอ ห้าจุดสอง เท่ากันนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดชอบสีไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับผม อ่า ต่อมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ความรู้เรื่องแบตกันก่อนนะครับผม ก็ท่านใดที่ซื้อจากทางร้านเรานะครับ เราก็จะแถมแบตแท้ให้ฟรีๆเลยนะครับผม ก็แบตทางด้านขวานะครับ ทางขวามือของผมก็ตรงนี้จะเป็นแบตจากโรงงานนะครับผม ส่วนแบตทางด้านซ้ายก็จะเป็นแบตแท้นะครับ ก็เราสังเกตง่ายๆนะครับผม แบตแท้กับแบตโรงงานนะครับ เราจะดูขนาด ขนาดมันต่างกันนะเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีความบางกับความหนาแล้วก็น้ำหนักของแบตนะครับ จะคุณภาพจะต่างกันมากนะครับ ก็ท่านใดลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็ แนะนำใส่แบตแท้ดีกว่านะครับ ก็จะทำให้เครื่องใช้ได้นานมากขึ้นนะครับ ส่วนแบตจากโรงงานก็เก็บไว้เป็นสำรองไว้ฉุกเฉินดีกว่านะครับ อ่า ก็เราจะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ ก็แบตแท้นะครับ ก็สามารถปิดฝาหลังได้สนิทนะครับ เราจะมาดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ปึ๊บ จะลองเปิดเครื่องกันดูนะครับ มาแล้วครับ ก็ขึ้นโลโก้ Samsung Galaxy เอส ห้า นะครับผม เหมือนกับเครื่องศูนย์เลยนะครับ เราก็จะมารอเครื่องบูตกันนะครับ อ่า มาแล้วครับผม อ่า เราก็มาดูการใช้งานนะครับ ครับ เลื่อนซ้ายก็การตอบสนองของเครื่องนะครับ ก็ ทำออกมาที่ค่อนข้างไวนะครับผม หรือไม่ว่าจะเป็นพวกปุ่มโฮม ปุ่มกดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างเหมือนศูนย์เลยนะครับผม เป็นเมนูข้อความ จะเป็นเมนูรายชื่อนะครับผม นะครับ ปึ๊บ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาดูกันที่สเปคเครื่องกันนะครับผม อ่า จะมาดูกันนะครับ ปึ๊บ อ่า เราก็จะมาเช็ค เช็ค ซี พี ยู กันนะครับ นี่ครับ ก็วิ่งทั้งหมด สี่ คอนะครับผม นี่ครับ ก็ ซี พี ยู เอ็ม ที เค หกห้าแปดสอง นะครับผม อ่า แรมก็ให้มาทั้งหมด หนึ่ง กิกนะครับ อ่า จี พี ยู หรือการ์ดจอนะครับผม มาดี สี่ร้อย นะครับ นี่ครับผม ซี พี ยู หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับผม ก็ ทำออกมาได้ค่อนข้าง สูงเลยนะครับ สเปคอาจจะไม่เหมือนกับเครื่องแท้หรือไวไม่ไวเท่าเครื่องแท้ แต่ว่า ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับผม ก็ใกล้เคียงมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอความละเอียดหน้าจอนะครับผม ห้าร้อยสี่สิบคูณเก้าร้อยหกสิบ นะครับผม นี่ครับผม ก็สเปคทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับ อ่า เราก็ดูสเปคกันแล้วนะครับ ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูการใช้งานของเครื่องตัว Samsung Galaxy เอส ห้า รุ่นสี่ Core กันนะครับผมว่าตัวนี้ทำอะไรได้มั่งนะครับ ก็แอปพลิเคชันหลักๆนะครับ ก็สามารถเคาะหน้าจอได้สองทีนะครับ ก็หน้าจอก็เปิดขึ้นมาเป็นเมนูได้นะครับ นี่ครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเมนูลัดนะครับผม โดยการวาดวาดรูปนะครับผม ก็ผมจะเป็นวาดเป็นรูปศรขึ้นนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ ก็สามารถไปที่หมวดเมนูโทรออกได้ตามปกตินะครับ ก็เมนูการใช้งานตัวนี้นะครับ ก็สามารถเป็นตัวเมนูที่ของทางร้านเฉพาะของทางร้านเรานะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดที่ซื้อจากร้านอื่นนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าของเขาทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ระวังเพจแอบอ้างนะครับ เอารีวิวผมไปแอบอ้างกันดูนะครับ นี่ก็จะเข้าเมนูกล้องนะครับ อ่า นี่ครับ ลองดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ ผมพิมพ์พิมพ์แค่ตัว V นะครับ ก็ไปที่เมนูกล้องได้ตามปกตินะครับ ก็ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่าเบื่อนะ เหมือนเบื่อเมนูลัดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตั้งเองได้นะครับผม นี่ครับ ก็ไปที่นี่ครับ รูปแบบทางลัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับ ก็ลูกค้าอยากพิมพ์ตัวอักษรอะไรนะครับ ก็ ก็อย่างอันแรกนะครับ ที่ผมตั้งก็จะเป็นตัว V เขียนตัว V นะครับผม ก็เป็นเมนูกล้องนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่นะครับ เปลี่ยนก็ได้ อ่ะ ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูปศรขึ้นนะครับ เปลี่ยนเป็น อ่า เปลี่ยนเป็นนาฬิกาดีกว่านะครับ อ่า ส่วนตัวนี้รูปศรไปทางด้านขวานะครับ ที่ผมตั้งปกติเป็นการตั้งค่านะครับ อ่า เราก็จะไป อะไรดี ข้อความแล้วกันนะครับ อ่า อ่า ส่วน อ่า สามอันก็พอนะครับ ลองดูนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ถึง สิบ อันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นตัวอย่างให้ ให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า ลองดูนะครับ ปึ๊บ ลองดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อ่า เป็นนาฬิกานะครับ แล้วก็จะลองดูด้าน ด้านขวามือนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นข้อความนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ มันก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ อืมด้านซ้ายอ๋อที่ผมผมไม่ได้ตั้งนะเป็นตัว V ด้านล่างมากกว่า อ่านะครับเป็นแกลเลอรี่นะครับ อืม ต่อมานะครับหมวด เมนูปุ่ม Home นะครับก็ สามารถเลือกได้นะครับก็ลองนี่นะครับกล่องเครื่องมือนะครับ เราอยากให้มีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเราก็ไปที่แก้ไขนะครับแล้วก็ติ๊กติ๊กถูกนะครับ ข้อความนี้ครับปุ๊บอ่าก็ เครื่องบอกว่าสามารถบันทึกได้ไม่เกินห้าอย่างนะครับแล้วก็ห้าอย่างก็ได้ครับ ปุ๊บลองดูนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็ทำได้ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับถือว่าเครื่องประสิทธิภาพการใช้งานกับตัวรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ ไม่ว่าก็จะเป็นการ ปัดซ้ายปัดขวานะครับก็สามารถปัดได้ตามปกตินะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มอีกฟังก์ชันนึงนะครับก็สามารถปัด ลงได้นะครับปัด ขึ้นได้นะครับก็เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ นี่ครับปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับการตอบสนองค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับผมปึ๊บ หรือไม่ก็จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับหน้าจอขาวดำนะครับก็ทำได้เช่นกันนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ปัดขึ้นไม่ได้อ๋อได้ด้วยครับเดี๋ยวลองดูลองอ๋อได้ด้วยครับ นี่ครับ นี่จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็การตอบสนองของหน้าจอนะครับผมว่าค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับผม หรือว่าจะเป็นพวก การจับชีพจรหัวใจนะครับนี่ครับตัวนี้จะเป็น รูเซนเซอร์อยู่ทางด้านหลังนะครับเห็นกันชัดๆไหมครับอ่า เราจะมาลองเห็นนะ เครื่องบอกให้เราเอานิ้วไปแตะนะครับก็ใช้นิ้วชี้นะครับนี่ครับนิ้วชี้แตะ พอแตะเสร็จกันนะครับก็กดตกลงนี่นะครับ แล้วก็รอสักพักนึงนะครับ ระบบประมวลผลก็กำลังจะประมวลให้นะครับ นี่ผมลองเทสนะครับก็ ค่อนข้างแม่นยำนะครับผมแล้วก็สแกนได้ค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับก็ลองเอาไปเทสกันดูนะครับผมนี่ครับก็เป็นฟังก์ชันให้มานะครับต้องลองไปเล่นกันดูนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นพวก แอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็สามารถเล่นได้เหมือนเช่นกันเลยนะครับ อ่าอันนี้เราข้ามไปก่อนนะครับส่วนเป็นพวก รีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าคือจะใช้กับพวกเคเบิลพวกแบบที่เป็นกล่องนะครับ ผมผมลองดูแล้วมันยังใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านบ้านใครติดเป็นพวกแบบว่าเป็นพวกโหนดกุ้งแล้วแบบใช้รีโมททีวีตามปกตินะครับ ก็สามารถจูนหากันได้ตามปกตินะครับ แบบที่ผมลอง test ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าลองไป test กันดูนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ต่อมานะครับเราก็จะมาดู กล้องกันบ้างนะครับ ว่าตัว กล้องตัว Samsung Galaxy เอส ห้า ตัวนี้ตัวรุ่นกันน้ำนะครับ มีความคมชัดมากน้อยแค่ไหนนี่ครับ เราก็อ่ะผมมีกล่อง Note สี่นะครับเราจะลองดูนะครับ Note สี่กำลังจะเอารีวิวให้นะครับใจเย็นเดี๋ยวลองจะลองรีวิวตัวนี้ให้กันดูกันนะครับ นี่ครับ ก็ไปดูหน้าจอก็อาจจะไม่ชัดมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายเป็นภาพรูปภาพลงให้นะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างชัดนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับผม นี่ครับผมจะถ่ายกล้องของผมดูนะครับ อ่า อ่าผมลืมบอกไปนะครับผมตัว กล้องตัวนี้ก็สามารถ ใช้มือใช้มือเปล่าโดยการใช้คำสั่งโดยโบกมือนะครับ สามารถถ่ายได้ด้วยนะครับ จะลองมาดูนะครับว่า ทำได้จริงไหมครับ ผมจะลองก็ได้ครับลองดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวที่ผมแบบว่า ไม่ได้ใช้มือกด เลยนะครับ จะมาลองดูอีกรอบนึงนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ นี่ครับ นะครับปึ๊บ จะเป็นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ถ่ายได้ไวมากนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไว้ถ่ายรูปคู่นะครับ เวลาเราถ่ายรูปเนี้ยเราต้องใช้นิ้วกดใช่ไหมครับ แต่ว่าผมว่า เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างทำออกมาได้เจ๋งนะครับ แบบ นี่ลองดูเห็นไหมครับปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยถ่ายแล้วก็ตอบสนองได้ไวมากนะครับ ก็มีเฉพาะของร้านผมนะครับ ก็ระวังเพจแอบอ้างนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าโดนแอบอ้าง ถ้าเกิดเครื่องไม่เหมือนที่รีวิวที่ผมไม่ได้ซื้อจากร้านผมก็ อันนี้ผมไม่รับผิดชอบนะครับ แต่เกิดว่าซื้อจากร้านผมแล้วตัวนี้ทำไม่ได้นะครับผมยินดีคืนตังค์ได้ให้เลยครับผมนี่ครับ ก็เป็น รอมใหม่จากทางร้านเรานะครับ นี่ครับ โอ้นี่ผมถ่ายซะเยอะเลยครับ เราจะมาดูภาพกันบ้างนะครับ นี่ภาพก็ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ก็จะเห็นนะครับ นี่ก็ นี่ครับนี่เบอร์นะฮะ ปึ๊บ ถ่ายเยอะมากครับ ถ่ายเพลินผมว่าทำแบบนี้สนุกเลยนะ ไม่ต้องใช้มือนะครับบางทีเวลาเราถ่ายรูปคู่เงี้ยครับ ก็ต้องแบบเอื้อมมือมากดอะนะนี่เราแบบพอมีแอปตัวนี้เข้ามานะครับผมว่า ตอบสนองเลยนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นภาพจากกล้องหน้านะครับ นี่ครับถือว่าค่อนข้างชัดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูผ่านวิดีโออาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยชัดเนาะอย่างว่าแสงมันสะท้อนเยอะครับก็เดี๋ยวผมลงให้นะครับลงผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ คลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ผมได้ครับก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะ นี่ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดู วิดีโอกันบ้างนะครับ อ่าเริ่มใหม่นะครับ ได้ดูกัน ได้ดู The Voice กันไหมครับผม เชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับก็ แต่ คนที่ผมเชียร์นะครับแต่ตกรอบไปแล้วนะน่าเสียดายมากเลยครับอ่าเรามาลองดูกันดูนะครับว่าจะเป็นใคร นี่ครับดูกันชัดๆนะครับ ปุ่มโฮมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมปิดให้ ก็สามารถ ไปที่กล่องเครื่องมือนะครับถ้าเกิดว่ามันรำคาญลูกค้าหรือกวนใจก็กดมันปิดออกไปนะครับ อ่าจะมาลองดูใหม่นะฮะ ปึ๊บ อ่ามาแล้วครับ เพิ่มเสียงหน่อยนะ
ฟ้าทุกเช้า ดูอ้างว้าง
ก็เสียงค่อนข้างชัดเลยนะครับ
จากไป ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร
เห็นไหมครับ
ดาวทั้งฟ้าคว้ามาได้
ก็หมุนหน้าจอได้นะครับ
ใครจะร่วมชื่นชม
นี่ครับมันจะเป็นลงนะครับ นี่ครับด้านบนไม่ได้นะครับ นี่ครับก็ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ
เธอสบตา กับฉันบ้างหรือเปล่า
นี่ครับ ภาพค่อนข้างชัดเลยนะครับ
คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด
นี่ครับ อ่าแล้วก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับผมก็ ผมจะอาจจะรีวิวไม่หมดนะแต่ก็ลองแล้วก็ใครอยากให้ผมรีวิวตรงไหนก็ทักเข้ามากันได้นะครับผม ครับผมต่อมานะครับเราก็จะมาลองเทสเกมกันนะครับผม ว่าตัวนี้เล่นเกมได้ลื่นไหลมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่าลองเล่นดูกันดูนะครับ ก็ จากการตอบสนองหน้าจอนะครับ ถือว่า ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ เห็นไหมครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ครับผม ก็ดูจากการเล่นนะครับ ลื่นไหลมากเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ลอง เซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ อ่า เกมมาดีครับ อ่า ลองเล่นกันดูนะครับ ก็ภาพไม่กระตุกเลยนะครับ ดูจากการเล่นแล้วก็ลื่นไหลทีเดียวนะครับ นี่ครับผม <coughs> อ่า ลองเล่นกันดูนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ตอบสนองโจทย์ลูกค้ากันเลยทีเดียวนะครับผม ครับผมต่อมานะครับ เราก็จะมาดูในด้านของอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะไปดูที่การรับสัญญาณนะครับ ตัวเครื่องก๊อปตัวนี้ขึ้น สี่จี เลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่าผมลองเช็คความไวอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ความไวจะได้ ที่ค่าของ สามจี นะครับผม ก็ตัว Samsung รุ่นนี้นะครับ ก็ขึ้นค่า สี่จี มาก็เพื่อให้ดูแบบว่าเก๋อินเทรนไปอีกแบบนึงนะครับ ผมว่ามันก็เท่ดีนะครับ ขึ้น สี่จี ผมว่าคนใช้ก็ดูทันสมัยขึ้นนะครับ อ่า อ่า ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูพวก Facebook นะครับผม หน้าตาของ Facebook ของเครื่องก๊อปก็เป็นเหมือนกับ Android ทั่วไปนะครับผม ถึงจะเป็นว่าเป็นเมนูแป้นพิมพ์ต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็ปกตินะครับ หรือแม้ว่าจะเป็นด้านพวก ด้านแชทก็นี่ครับผม ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เป็นพวกไลน์นะครับผม เล่นได้เหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ ก็เล่นได้นะครับ ก็เป็นพวก ไอ จี นะครับ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวหาว่าผมโม้ อ่า ลองกันดูนะครับ ก็ส่วนถ้าเป็นพวกแอปอื่นๆนะครับ ที่ผมไม่ได้ลองก็เล่นได้นะ ไม่ว่าเป็นพวก Skype พวกอะไรอีกอะ เอ่อ พวก Skype TeamViewer อะไรพวกนี้ครับ เล่นได้หมดนะครับผม เป็น Twitter อ่า ใช่ครับผมก็เล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปที่สามารถลง Android ได้ก็เล่นได้หมด หมดกันหมดนะครับผม <laughs> โทษทีครับ ครับผมต่อมานะครับผมก็อย่างที่ทิ้งท้ายกันนะครับว่าตัว Samsung Galaxy เอส ห้า ตัวนี้นะครับผมก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะครับว่าตัว Samsung Galaxy เอส ห้า ตัวนี้กันน้ำได้หรือเปล่านะครับนี่ครับ ก็ผมก็จะเปิดวิดีโอนะครับ อ่านี่ก็ได้ครับนี่ครับผม
Presented by TrueMove H สี่จี
นี่นะครับ
สามจี และ Wi-Fi
ก็เดี๋ยวผมก็จะเทน้ำนะครับนี่ครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับ นี่ครับผมเทเต็มเลยนะครับ ก็โดยที่วิดีโอก็ยังเล่นปกตินะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็สามารถกันน้ำได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่าจะมาลองดูนะครับผม ว่าพอออกจากน้ำแล้ว เครื่องจะรวนไหมนะ เดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ ก็สามารถกันน้ำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ผมว่า ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ นี่ครับ อ่า โอเค เครื่องแห้งแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าเครื่องรวนหรือเปล่านะครับ นี่ครับผม ก็จากการเทสนะครับ ก็สามารถกันน้ำได้ปกตินะครับผม ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้เอานำไปไปจุ่มน้ำแล้วแบบไปเล่นน้ำคือ ผมแนะนำก็กันได้แค่พวกฝุ่นละอองอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ากันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมว่า คงไม่ครับผม นี่ครับ ก็ สามารถกันน้ำได้จริงๆนะครับ โอเค ก็เป็นเฉพาะของทางร้านเราเท่านั้นนะครับผม ก็ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามากันได้นะครับผม ก็ทางร้านเราก็ขอปิดรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ